มาดูสิ มีผู้หญิงสวยที่ชั้นล่างกำลังโยนดอกไม้ รอเธอเดินไปแล้ว เราจะไปเก็บกลับมา นี่คือต้นไม้นำโชค ใบหล่นหมดแล้ว แต่ลำต้นยังเขียวอยู่ เราเอากลับบ้าน ดูซิว่าจะช่วยชีวิตมันได้ไหม นี่คือปัญหาทั่วไปที่รดน้ำประปามาเป็นเวลานาน ทำให้ดินแข็งเป็นหิน แทบจะขุดไม่ได้เลย แต่ปัญหานี้แก้ง่ายมาก เพียงแค่รดน้ำชนิดนี้ มันจะกระตุ้นเซลล์รากพืชได้อย่างรวดเร็ว ส่งเสริมการเจริญเติบโต นั่นคือแบคทีเรียบาซิลัส ตักหนึ่งช้อนผสมกับน้ำหนึ่งถัง รดต้นกัลปพฤกษ์ รากจะแข็งแรงใบเขียวมัน และออกดอกเร็ว พืชทุกชนิดในบ้านที่โตช้าสามารถใช้ได้ สินค้าเดียวกันอยู่มุมซ้ายล่าง คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับส่วนลด ถ้าดอกไม้เป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งรีบตัดต้นไม้เป็นฟืน เพียงแค่รดน้ำชนิดนี้ มันจะกระตุ้นเซลล์รากพืชได้อย่างรวดเร็ว ส่งเสริมการเจริญเติบโต นั่นคือแบคทีเรียบาซิลัส ตักหนึ่งช้อนผสมกับน้ำหนึ่งกิโลกรัม รดต้นกล้วยไหม ไม่นาน คุณจะพบว่า รากแข็งแรง ใบเขียวมัน และออกดอกเร็ว
ถ้าหากว่าต้นกล้วยไหมของคุณเน่ารากหรือรากกลวง ถ้าไม่จัดการโดยด่วน แล้วต้นกล้วยไหมของคุณจะเริ่มเหี่ยวเฉาใบเหลือง จนกระทั่งตาย การดูแลต้นกล้วยไหมไม่ว่าจะช้าหรือยุ่งแค่ไหน ก็ต้องทำสิ่งนี้ หยิบ Bacillus subtilis ลงไปสองช้อน ผสมน้ำรดในกระถางหรือรดลงดิน หรือจะใช้หนึ่งช้อนผสมน้ำหนึ่งขวด ต้นกล้วยไหมจะสามารถออกใบใหม่และหน่อใหม่อย่างรวดเร็ว Bacillus subtilis ชนิดเดียวกันนี้ คลิกที่มุมซ้ายล่างก็สามารถซื้อได้ การปลูกต้นไม้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเกียจคร้านหรือยุ่งแค่ไหน ก็ต้องทำสิ่งนี้ นั่นคือใช้ Bacillus subtilis หนึ่งช้อน ผสมน้ำสองกิโลกรัม รดลงดิน ต้นชาจะออกหน่อใหม่และใบใหม่อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ต้นชา เช่นต้นกันกรอกกล้วยไหมชบาและอื่นๆ ต้นไม้ที่มีปัญหาจุดด่างสามารถใช้ได้
นี่คือน้ำวิเศษสำหรับการรดน้ำต้นไม้ เมื่อต้นประดงดอกมะลิชบาและอื่นๆ เริ่มมีใบเหลืองใบร่วง และดูแย่ อย่าเพิ่งโยนทิ้ง ให้รดน้ำนี้ มันสามารถกระตุ้นเซลล์รากพืชได้อย่างรวดเร็ว ส่งเสริมการเจริญเติบโต และยังสามารถปรับปรุงดิน ส่งเสริมใบและราก นั่นคือสปอร์ของแบคทีเรียบาซิลัส ซับทิลิส รดน้ำให้กล้วยไหมที่ไม่ออกหน่อที่บ้าน ให้โพโทสที่มีใบเหลืองดื่มน้ำ ให้ชบาที่ไม่ออกดอกรดน้ำ ต้นไม้และพืชสีเขียวทุกชนิดสามารถใช้ได้ ที่สำคัญตอนนี้ราคายังถูกมาก คลิกที่มุมซ้ายล่างก็สามารถซื้อได้